แต่งั้นทำไม่ได้อันนี้ก็เหมือนกันไอ้เจ้าเอกนี่ก็มาเข้ามาอธิษฐานเหมือนกัน
อย่างนั้นทำไม่ได้ครับ ไหนคุณเอกลองเข้ามาตรงนี้หน่อยคุณเอกเป็นไงคุณเอกเป็นไงคุณเอกอธิษฐานว่าไง
อธิษฐานนะ
ครับอธิษฐาน มาหาหลวงพ่ออันนี้เพื่อนแนะนำมานะมาหา
เดี๋ยวนะแต่ก่อนไม่ได้รู้จักหลวงพ่อ
รู้จักครับแต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะมาเชื่อเรื่องพวกนี้มีที่มาที่ไปก็คือเป็นนักร้องครับ
ตอนนั้นเอกเป็นนักร้องใช่ไหม เออ
อ่าฮะ
แต่ว่าทำเพลงมาอยู่ค่ายเพลงบ้านใหม่มิวสิก
อืม
ทำเพลงมาประมาณ 7-8 เพลงแล้วยังไม่รุ่ง
ยังไม่ปังนะ
อ๋อก่อนเจอหลวง
ยังไม่ปัง
อืม
พ่อ
ก็เลยว่าเพื่อนเราแนะนำมาว่าที่เนี่ยนี่แหละอ้าวเราก็รู้จักหลวงพ่ออยู่แล้วแต่ไม่เคยเข้ามากราบหลวงพ่อสักที
อืม อืม
ก็เลยเข้ามาขอว่าหลวงพ่อถ้าเพลงที่ทำใหม่ชื่อเพลงคุณใสถ้าขึ้นล้านวิวจะมาอยู่แก้บน 3 เดือนแต่หลวงพ่อไม่ให้อยู่3
อืม
เดือนหลวงพ่อว่าต้องอยู่9 เดือนก้าวมามีชัยก้าวไปมีทรัพย์ก้าวกลับมีโชคก็เลยเป็นที่มาต้องว่าต้องมาได้อยู่วัดราชบูรณะนะ
อืม อ๋อ
มารับใช้หลวงพ่อ
ตอนนั้นหลวงพ่อนี่เจิมมือให้เขียนยันให้พอเขียนไปวันแรกหรือกี่วันถึงจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ยันสำริดแล้ว
ประมาณ2 เดือน
2 เดือน
นะ2 เดือนก็ขึ้นไป2 ล้านวิวเลย
โอ
โอ้โ
ครับ
้
ห
แล้วหลังๆมาก็ขึ้นมาเรื่อยๆจนตอนนี้ก็จะเข้า11 ล้านวิวแล้ว
ในฐานะที่อยู่ใกล้ๆหลวงพ่อแบบนี้เนี่ยคนที่มาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยมีคนสำเร็จมาบอกเราไหมว่าหลวงพ่อสุดยอดมาก
ส่วนมากจะเป็นเรื่องโชคลาภเฉพาะหวยนะ
อืม
หวยหรือว่าธุรกิจหน้าที่การงานก็จะเข้าถึงได้ดีนะครับ
อืม
ที่มานี่ประสบความสำเร็จถ้ามาหาหลวงพ่อนี่ส่วนใหญ่ประสบความสำเร็จแน่นอนครับ